Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED มาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับกลุ่มปตท หน่วยงานที่เห็นความสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมถึงทักษะการดำรงชีวิต ร่วมแบ่งปันความรู้โดย คุณณัฐวินโช และคุณธนพรธโนดมเดช กับเรื่อง Activity Based STEM Learning
สวัสดีค่ะ ครูออย ธนพร เทอรมเดช จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นคุณครูคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ครูอู๋ครูณัฐวินโช ครูฟิสิกส์จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ
โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นส่งเสริมนโยบายพัฒนาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือที่เราเรียกกันว่า STEM นะคะ โดยที่มีกลุ่มปตท.เป็นผู้ให้การสนับสนุนค่ะ ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นการยกตัวอย่างการทดลองเล็กๆน้อยๆที่ให้เด็กๆที่ดูอยู่สามารถไปปรับเล่นกันกับเพื่อนๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านก็สามารถนำไปเล่นกับลูกๆได้นะคะ หรือตัวคุณครูเองถ้าหากดูอยู่ก็สามารถนำไปเล่น หรือว่าปรับใช้ในเป็นกิจกรรมในชั้นเรียนได้เช่นกันค่ะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่มาที่ไปว่ากิจกรรมของเรานำมาจากไหน และจุดเริ่มต้นของมันคือยังไงนะคะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เราก็ต้องพูดถึงความสำคัญแล้วก็ STEM คืออะไรก่อนนะครับ STEM เนี่ยอย่างที่ทุกท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ 4 ตัวคือ S T E M นะครับ ซึ่ง S เนี่ยก็ย่อมาจาก Science หรือว่าวิทยาศาสตร์ T คือเทคโนโลยีนะครับ E คือ Engineering หรือว่าวิศวกรรม แล้วก็ M คือ Mathematics หรือว่าคณิตศาสตร์นะครับ โดยหลักการของ STEM เนี่ยคือการบูรณาการความรู้ 4 สาขานี้นะครับ เพื่อเอามาแก้ปัญหาในชีวิตจริง โดยอย่างที่ครูออยบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าพันธกิจอย่างหนึ่งของโรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยคือการส่งเสริมและก็สนับสนุนทางด้าน STEM เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนกำเนิดวิทย์จึงได้ร่วมกับกลุ่มปตท.นะครับในการจัดการอบรม และก็พัฒนาทั้งคุณครู และก็นักเรียนทางด้าน STEM ขึ้นมาครับ โดยที่สิ่งที่เราจัดกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการจัดค่ายเพื่ออบรมครูและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับซึ่งกิจกรรมหรือว่ารูปแบบการอบรมที่เราจัดเนี่ยก็ประกอบด้วยหลากหลายวิธีนะครับ เช่น การจัดเป็นเวิร์กช็อปเพื่อให้ครูเนี่ยได้รับความรู้ทางด้าน STEM เพิ่มมากขึ้น การจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะและก็กระบวนการทางด้าน STEM ผ่านกิจกรรมสนุกๆ รวมไปถึงการฝึกทำโครงงานวิจัยทางด้าน STEM นะครับ ซึ่งทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะได้ฝึกทักษะทางด้าน STEM ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำคือเริ่มต้นจนถึงการสรุปผลแล้วก็นำเสนอเลยนะครับ โดยที่กิจกรรมที่เราจะเอามาโฟกัสหรือพูดถึงในวันนี้นะครับก็จะเน้นไปที่กิจกรรมวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเน้นความสนุกเป็นหลัก แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัวน้องๆ หรือว่านักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้รับการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนทักษะทางด้าน STEM ด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าทักษะทางด้าน STEM เนี่ยประกอบด้วยหลากหลายขั้นตอนนะครับ เวลาเราออกแบบกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมาเลือกก่อนว่ากิจกรรมนี้เราอยากจะฝึกฝนด้านไหนเป็นพิเศษ เสร็จแล้วเราก็จะมาออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสม แล้วก็ให้ตอบวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ ในวันนี้นะครับเราก็จะมีตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆนะครับที่จะเอามาให้คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ลองดูกันนะครับ โดยที่หลังจากดูรายการนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็หวังว่าคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเอากิจกรรมที่ได้เห็นในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กับนักเรียนหรือว่าบุตรหลานของท่านได้ครับ
โดยที่กิจกรรมวิทยาศาสตร์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนมเย็นหรือที่เรียกกันว่านมชมพูครูอู๋เคยทานไหมคะ
เคยอยู่แล้วครับ
ปกตินมชมพูนี่เราผสมอะไรกับอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็จะเป็นน้ำแดงกับนมข้นหวานครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอย่างกิจกรรมของเรานะคะก็จะเป็นการเน้นฝึกโดยที่สมมุติว่าบังเอิญพวกเราไปซื้อนมชมพูมาบางร้าน แล้วเราก็รู้สึกว่ารสชาติถูกใจเรามากเลย เราจะไปชวนเพื่อนๆหรือชวนเด็กๆมาทายกันค่ะว่าเขาใช้อัตราส่วนระหว่างน้ำแดงกับนมข้นหวานเป็นเท่าไหร่นะคะโดยที่กิจกรรมนี้ของเราเนี่ยก็จะแอบสอดแทรกทักษะในด้านสเต็มของเราเล็กๆน้อยๆตัวอย่างเช่น การกำหนดตัวแปรค่ะ รวมถึงการทำซ้ำแล้วก็การวิเคราะห์ผลนะคะ ค่ะ โดยที่อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีอย่างที่ทุกคนเห็นด้านหน้านี้เลย เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายทุกชิ้นเลยนะคะ โดยที่เดี๋ยวจะลองเริ่มทำการทดลองกันเลย โอเค เริ่มต้นอะค่ะครูอู
ครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่านมชมพูเนี่ยส่วนประกอบหลักก็คือนมข้นหวานกับน้ำแดงนะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสูตรตั้งต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบให้ดูนะครับก็คุณครูหรือว่าผู้ปกครองก็สามารถทำอย่างนี้ให้กับลูกๆหรือว่านักเรียนดูได้นะครับ ถ้าเราลองตักนมข้นหวานขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าความข้นของมันสูงมากนะครับเนี่ยครับกว่ามันจะหล่นกลับลงมาในถ้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราทำสิ่งเดียวกันกับน้ำแดงเนี่ยครับลองดูนะครับเราจะพบว่าน้ำแดงเนี่ย หยดแป๊บเดียวก็หมดจากช้อนแล้วนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติของนมข้นหวานกับน้ำแดงเนี่ยมีความหนืดที่แตกต่างกันซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับถ้านักเรียนหรือว่า ลูกๆของผู้ปกครองนะครับมีอายุมากหรือว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยสามารถสอดแทรกเนื้อหาเรื่องความหนืดได้เนี่ยก็สามารถอธิบายหรือว่าสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปได้ด้วยนะครับโอเคครับเมื่อเด็กๆนะครับเห็นแล้วว่าความหนืดของนมข้นกับน้ำแดงต่างกันนะครับเราก็จะมาลองผสมที่อัตราส่วนต่างๆเราก็จะได้ค่าความหนืดต่างๆกันซึ่งเวลาผสมนะครับเราก็จะผสมใส่ในภาชนะใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราใช้เป็นช้อนสีเขียวซึ่งใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าคุณครูสามารถปรับใช้ตามสมควรได้เลยครับ ก็วิธีการนะครับเราก็จะ พยายามตักของเหลวทั้งสองอย่างขึ้นมานะครับ อย่างนี้น้ำแดงเสร็จแล้วก็ เอาเทลงไป ในภาชนะที่ใหญ่กว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะเอาน้ำแดง 3 ช้อน แล้วก็นมข้นหวาน 1 ช้อนนะครับ เราก็จะ ตักน้ำแดงก่อน 3 ช้อน 3 ช้อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาตักนมข้นหวานอีก 1 ช้อนผสมลงไปนะครับ ซึ่งในส่วนของนมข้นหวานเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่ามันก็จะค่อนข้างข้นนิดนึง จริงๆแล้วท่านสามารถลองปรับโดยการผสมน้ำเปล่ากับนมข้นหวานได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าความหนืดน้อยกว่านี้เนี่ยก็จะทำการทดลองหรือว่าผสมได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะตักนมข้นหวานใส่ลงไป ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันอาจจะมีค้างอยู่ในช้อนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ช้อนอีกอันนึงในการปาดให้ครบ 1 ช้อนเต็มได้นะครับ โอเค นี่นะครับเราก็จะได้ น้ำแดงกับนมข้นหวานที่อยู่ในภาชนะเดียวกันเรียบร้อยลำดับต่อไปเนี่ยเราก็จะคนเพื่อให้มันผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับพอเราคนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าตามันก็จะเริ่มเป็นนมชมพูมากขึ้นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วพอเรา ผสมจนมั่นใจแล้วว่ามันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันลำดับต่อไปเราทำอะไรกันต่อครับ
ค่ะลำดับถัดมาเราก็จะเริ่มทำการทดลองกันนะคะ สมมุติว่าเกิดเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็จะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งเนาะเพราะเขาใช้น้ำแดงแล้วก็นมข้นหวานที่อัตราส่วนที่แตกต่างกัน อย่างในที่นี้ของครูอู๋เขาทำเอาไว้สำหรับน้ำแดง 3 ช้อน นมข้นหวาน 1 ช้อน เราก็จะเริ่มมาเอาสารละลายนี้หรือว่าเอาตัวน้ำหวานของเราเนี้ยค่ะหยดลงไปในนี้ เพื่อที่จะ จับเวลาแล้วดูว่าที่ความเหนียวเท่านี้เขาใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ครูจะหยดทั้งหมด3 หยด ที่เราต้องทำทั้งหมด 3 หยดเพราะอะไรคะ มีใครทราบไหม ครูอู๋พอทราบไหมคะ เราทำ3 หยดเพราะว่า
เพราะว่าเราจะได้มีตัวเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราหยดแค่อันเดียวเนี่ยบางทีถ้าผลมันคลาดเคลื่อนเนี่ยแล้วพอเราไม่มีตัวเปรียบเทียบเราก็จะไม่รู้เลยว่าไอ้ผลที่เราวัดได้เนี่ยมันตรงหรือว่าแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าพอเราทำ3หยดเทียบกันเนี่ยค่าที่ได้ก็จะถ้าได้ค่าใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็จะเชื่อได้ว่าอ๋อโอเคไอ้การที่เราทำการทดลองเนี้ยมันค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ
เมื่อเราหยดได้ 3 หยดนะคะ ถัดมาเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราครูจะจับตั้งสิ่งนี้ขึ้น แล้วกดจับเวลากัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลากัน โอเคครูอู๋ตั้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูออยจะกดจับเวลานะคะ โอเค เราจะกดหยุดเวลาเมื่อน้ำแดงของเราทั้ง 3 หยดถึงเส้นสีดำด้านล่างนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งในการวัดระยะเวลาที่เขาใช้ในความของความหวานเนี่ยน้ำหวานตัวนี้ของเราว่าไหลไปถึงที่เท่าไหร่เนาะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสามารถถ้าเรามีพื้นที่เหลือของฉากตัวนี้ด้านบนเราสามารถหยดไว้ก่อนแล้วก็รอจับเวลาเริ่มต้นเมื่อน้ำแดงของเราผ่านเส้นนั้นก็ได้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ระหว่างที่ทุกคนเห็นจะเห็นว่าทั้งๆที่เราผสมด้วยอัตราส่วนน้ำแดงแล้วก็นมข้นหวานเนี่ยมันมาจากช้อนเดียวกันเลยแต่ทั้ง3หยดจะไหลไม่เท่ากันเหตุผลก็เพราะว่าในระหว่างที่เราทำการทดลองมันอาจจะเป็นไปได้ที่เราจะมีปริมาณของหยดน้ำแดงที่เราดูดขึ้นมานั้นค่ะไม่เท่ากันต่างกันเล็กน้อยเกิดเป็น error หรือว่าค่าคลาดเคลื่อนได้นะคะ โอเค กดหยุดเวลา ค่ะเมื่อเราบันทึกผลเรียบร้อยนะคะเราจะได้ผลของจากทั้ง3หยดนี้เป็นเวลาขึ้นที่ขึ้นดังตารางนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าใน3หยดนี้เวลาที่เราใช้จะค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะแต่ไม่ใช่เวลาเดียวกันซึ่งเมื่อเกิดสมมติว่าเราไปทำซ้ำกับอัตราส่วนต่างไปเป็นใช้จำนวนน้ำแดง4ช้อนบ้าง5ช้อนบ้างหรือจำนวนที่น้อยกว่านี้เราก็จะได้ความเร็วหรือระยะเวลาที่เราใช้เนี่ยค่ะเปลี่ยนไปตามอัตราส่วนที่เราใช้นั้นแล้วเมื่อเราจะบันทึกผลหรือจะไปทายสูตรน้ำแดงที่เราไปซื้อมาของร้านที่เราชอบนั้นวิธีการของเราก็คือการเอาตัวเลขเวลาที่เราใช้เนี่ยค่ะไปเปรียบเทียบกับน้ำแดงที่เราซื้อมา ว่าเขามีความข้นหนืดเนี่ยโดยที่เขาใช้เวลาเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วเมื่อเราไปเทียบกันแล้วมันใกล้เคียงกับของอัตราส่วนไหนอันนั้นก็จะเป็นคำตอบเป็นวิธีการหนึ่งนะคะอีกวิธีการหนึ่งคือการวาดเป็นกราฟค่ะเราใช้หลักการคณิตศาสตร์วาดกราฟหาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนของจำนวนช้อนน้ำแดงที่เทียบกันกับจำนวนช้อนของนมข้นหวานเทียบกันกับเวลาที่เขาใช้แล้วเอาไปเปรียบเทียบกันกับตัวน้ำหวานตั้งต้นของเรานะคะเราก็จะทายสูตรได้ว่าเขาใช้น้ำแดงและนมข้นหวานเท่าไหร่ หรืออีกวิธีการหนึ่งค่ะคือการใช้เป็นอัตราส่วนเราก็ทำเป็นเส้นจำนวนและใช้เปรียบเทียบกันเนาะใกล้เคียงกับวิธีการแรกค่ะแต่ว่าเราจะมีหลักการมากขึ้นโดยที่สมมุติว่าตอนตั้งต้นตะกี้ที่ครูอู๋ทำไว้ก็จะใช้เป็นน้ำแดง3ช้อนเนาะแล้วเมื่อเราทำไปแล้วเราทำอีกอัตราส่วนหนึ่งเป็นน้ำแดง4ช้อนเมื่อเปรียบเทียบกันกับน้ำหวานตั้งต้นที่เราซื้อมาเราอาจจะพบว่ามันใกล้เคียงกับเวลาที่ใช้ของ4ช้อนมากกว่า เราก็จะไปทำเพิ่มค่ะจะไปทำอัตราส่วนที่ 3.5 ช้อนบ้างแล้วไปเปรียบเทียบกันกับ4ช้อนด้วยแล้วหากเราไปพบว่าไออัตราส่วนที่เกิดขึ้นนั้นใกล้เคียงกับ 3.5 ช้อนมากกว่าเราสามารถทำซ้ำที่ 3.75 ช้อนแล้วเปรียบเทียบกันอย่างนี้ ต่อไปอีกหลายๆ ครั้งจนหาคำตอบหรือว่าอัตราส่วนที่ใกล้เคียงของเราเทียบกันกับสูตรตั้งต้นได้นะคะ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างกิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่เราเอามาเป็นตัวอย่างเพื่อให้คุณครูหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยได้ลองเรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับบุตรหลานและก็นักเรียนของท่านได้นะครับซึ่งอย่างที่ครูออยพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะเน้นสอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับ1ก็คือเรื่องของการกำหนดตัวแปร ซึ่งถ้านักเรียนของท่านเนี่ยกำลังเรียนเรื่องตัวแปรต้นตามควบคุมในการทดลองอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลงรายละเอียดเพื่อสอนนักเรียนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ายังเป็นเด็กที่เนื้อหาอาจจะลึกเกินไปเนี่ยเราก็สามารถกำหนดให้เขาทำไปได้เลย โดยที่เขาอาจจะยังไม่ต้องรู้จักตัวแปรต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำซ้ำเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องทำซ้ำและการทำซ้ำจะช่วยให้ผลที่ได้เนี่ยดีขึ้น หรือว่าน่าเชื่อถือขึ้นยังไงนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ผลนะครับ ก็หลังจากที่ได้เป็นตารางเวลาที่ใช้ในการหยดของอัตราส่วนต่างๆ แล้วเนี่ยเขาก็ต้องเอามาคิดต่อว่าจากผลเนี้ยเขาจะวิเคราะห์ยังไงเพื่อนำไปสู่บทสรุปในการหาส่วนผสมของสูตรที่เรากำหนดไว้ตอนต้นได้ยังไงนะครับ
ซึ่งจากกิจกรรมที่เราเอายกตัวอย่างมาให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าชัดเลยว่าจริงๆแล้วคำว่า STEM เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวกับเรามากกว่าที่เราคิดถูกไหมคะ เราจะเห็นเลยว่ากับแค่น้ำหวานหรือว่านมชมพูที่เรารู้จักกันเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถเอามาทำเป็นการทดลองได้ได้ฝึกฝนทักษะกระบวนการด้าน STEM ด้วยถูกไหมคะ จริงๆแล้วก็เลยอยากจะเป็นตัวอย่างกิจกรรมที่วันนี้พวกเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าการเป็น STEM หรือการใช้งานด้าน STEM เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ หวังว่าเราจะได้นำกิจกรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED